จันเจ้า เจ้าบุกเข้าโจรอุปราชซ้ำลบหลู่ขุนนางผู้ใหญ่กลางสาธารณชนสำนึกผิดหรือยัง
ข้าน้อยสำนึกผิดแล้วสุดแต่ใต้เท้าจะลงโทษ
รู้ผิดหรือยังกระทำ เพราะสาเหตุใด หรือถือว่าเจ้ามีความชอบในศาลไคฟงจึงได้กำเริบเสิบสาร
มิกล้า ข้าน้อยปฏิบัติหน้าที่ย่อมเคารพกฎหมาย แต่มีบางคนไม่เกรงกลัวอาญาข่มเหงผู้อื่น ข้าน้อยไม่อาจจะทนได้จะได้ลงมือสั่งสอนลูกทรพี
เจ้าว่า มีคนไม่เกรงกลัวอาญาข่มเหงผู้อื่น เป็นใครกัน
ก็คืออุปราชเฉาผิง
เหลวไหลสิ้นดีเลยใส่ร้ายกันชัด
จันเจ้า ที่จะพูดมาเนี่ยมีหลักฐานอะไร
จริงอยู่ไม่มีหลักฐานแต่คนมีตาย่อมเห็น ที่เกิดเรื่องในไคฟงในระยะนี้เพราะฝีมือของลูกทรพีนี่ที่ข้าน้อยทำไปเพื่อกำจัดคนถอย
เหลวไหล จะรับหน้าที่มาหลายปี ย่อมจะรู้กฎหมายดี ไม่มีหลักฐาน จะเอาผิดเขาได้ยังไง จะจับลมจับเงาปราศจากหลักฐาน ปรักปรำเขาสุ่มสี่สุ่มห้า ทำแบบนี้จะไม่เคารพเกรงกลัวกฎหมายเจ้าหน้าที่
ครับ
เขียนยี่สิบไม้ให้เป็นเยี่ยงอย่าง
เออใต้เท้า เขาว่าเหตุต้องมาก่อนผลเสมอ องครักษ์จันทร์เป็นถึงองครักษ์ชั้นสี่ส่วนพระองค์ ลงโทษต่อสาธารณชนดูเป็นการไม่เหมาะสมนักครับ
ท่านกงสุลไม่ต้องมาขอร้องแทนเขา อยู่ในศาลกฎหมายเป็นที่ตั้ง ในเมื่อจันเจ้าทำความผิดจะปล่อยไปไม่ได้
ใต้เท้า
ไม่ต้องพูดมาก ลงโทษได้แล้ว
เพื่อร่วมงานทุกคนเชิญลงมือได้ จันเจ้าจะได้รับโทษ
คนข้างล่างฟังนะ พวกเจ้าอย่าได้ลำเอียงเด็ดขาด ถ้าใครขืนยั้งมือ ก็จะต้องลงโทษตามหน้าที่
แต่ท้าเปา ลองดูจันเจ้าท่านสิดวงตาอาฆาตแค้นผูกพยาบาทข้า รู้สึกเขาจะคิดร้ายต่อข้าอีกนะ
จันเจ้า หรือว่าเจ้ายังไม่ยอมแพ้
ไม่ยอม ใต้เท้า ตามกฎหมายจันเจ้ามีความผิด ด้วยเหตุผลแล้วจันเจ้าไม่มีความผิด จิตสำนึกจันเจ้าไม่นึกละอาย แต่เท้าหลงเชื่อคนถ่อยลงโทษข้าน้อยยอมเจ็บเนื้อหนังคนร้ายได้ใจ อย่างนี้จันเจ้าจะยอมได้ยังไงกัน
บังอาจไปแล้ว เจ้าดื้อรั้นไร้เหตุผลกำแหงอวดดี ถือว่าเป็นองครักษ์ชั้นที่สี่ในราชสำนัก ไม่เห็นศาลไคฟงอยู่ในสายตาของเจ้าเอาละ ในเมื่อเช่นนี้ศาลไคฟงจะไม่ใช้เจ้าอีกต่อไป จะขับไล่จันเจ้าออกจากศาลไคฟง